เห็นถึงพลังของความรู้ที่ถูกบันทึกไว้ครับ ท่านเลยสร้างห้องสมุดแห่งแรกของโลกขึ้นมา รวบรวมแผ่นจารึกไว้กว่า สามหมื่น แผ่น เคยคิดไหมครับว่าถ้าเราจดบันทึกอะไรไม่ได้เลยจะเป็นยังไง ชาวซูเมเรียนโบราณก็เจอปัญหานี้เป๊ะๆเลยครับ รู้ไหมครับว่าการเขียนครั้งแรกๆเนี่ยไม่ใช่เพื่อบทกวีเลย แต่มีไว้ทำบัญชีครับ จากรูปภาพง่ายๆ ก็ค่อยๆ พัฒนามาเป็นอักษรที่แทนเสียง จนบันทึกเรื่องซับซ้อนได้ เครื่องมือง่ายๆเลยครับ แค่ใช้ก้านอ้อกดลงบนดินเหนียวเปียกๆ ก็กลายเป็นตัวอักษรแล้ว พอมีเครื่องมือนี้แล้ว มหากาพย์เรื่องแรกของมนุษย์ก็ถือกำเนิดขึ้นมาครับ นั่นก็คือมหากาพย์กิลกาเมช เรื่องของกษัตริย์กึ่งเทพกับมนุษย์ป่าที่ถูกส่งมาปราบเขา แต่ไปไปมาๆแทนที่จะสู้กันกลับกลายเป็นเพื่อนซี้ที่ออกผจญภัยด้วยกันซะงั้น แต่เรื่องมันก็พลิกผันครับ เมื่อเอนคีดูตาย ทิ้งให้กิลกาเมชต้องเผชิญหน้ากับความกลัว ความเศร้าทำให้เขาออกเดินทางตามหาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั่นคือชีวิตอมตะ สุดท้ายเขาก็ได้คำตอบครับว่าชีวิตอมตะน่ะไม่มีจริง สิ่งสำคัญคือใช้ชีวิตให้มีความสุข นอกจากเรื่องของมนุษย์แล้ว การเขียนยังใช้อธิบายเรื่องใหญ่ ๆ อย่างจักรวาลและอำนาจด้วย อย่างในตำนานเอนูมาเอลิสที่เล่าถึงสงครามระหว่างเทพแห่งระเบียบกับเทพีแห่งความโกลาหล และจากสงครามครั้งนี้ล่ะครับ ที่ชาวบาบิโลนเชื่อว่าเป็นจุดกำเนิดของโลกเรา แถมตำนานนี้ยังใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อบอกว่าบาบิโลนนี่แหละคือศูนย์กลางของทุกสิ่ง กษัตริย์อัสซูรบานิปา แห่งอัสซีเรีย เห็นถึงพลังของความรู้ที่ถูกบันทึกไว้ครับ ท่านเลยสร้างห้องสมุดแห่งแรกของโลกขึ้นมา รวบรวมแผ่นจารึกไว้กว่า สามหมื่น แผ่น ห้องสมุดที่นิเนเวนี่มีครบทุกอย่างเลยครับ แถมยังจัดเก็บเป็นระบบอย่างดีด้วย แล้วใครล่ะที่อ่านเขียนได้ บอกเลยว่าทักษะนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่เป็นของชนชั้นสูงเท่านั้น คนกลุ่มนั้นก็คืออาลักษ์ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญการจดบันทึกทำงานในวังกับวิหาร การฝึกเป็นอารักษ์นี่โหดมากนะครับ มีสุภาษิตโบราณบอกไว้เลยว่า ต้องโดนตีถึงจะเชื่อฟัง เห็นไหมครับว่ามรดกชิ้นนี้เป็นมากกว่าตัวอักษร แต่มันคือเทคโนโลยีที่เอาไว้บันทึกความทรงจำ แผ่นดินเหนียวเหล่านี้เชื่อมเราเข้ากับอดีต แล้วเรื่องราวที่เราจะทิ้งไว้ล่ะครับ คืออะไร